Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบอีกรอบอีกรอบเร็วปั๊บปั๊บ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy ขยับมาขยับมาเลย
อธิษฐานครับเอื่อย
คือหัว
เอาคือหัวบอกอีเดียได้เลยนะ อธิษฐานเลยครับ Happy birthday to you.
To you.
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ เฮ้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 เอาเซิงพี่น้องเซิง
อยู่ดีมีแห้งครับเอื่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอบคุณครับ สาธุ สาธุ
สาธุครับ
ทุกคนเช่นกันนะคะ พี่น้องศิลปินทุกคนก็ขอให้ มีแต่คนหาคนแพง มีงานมีเงินนะคะ โชคลาภเข้ามา ผลงานเพลงโด่งดังโด่งดังทุกคนเลยค่ะ
สาธุครับ
Happy Happy Birthday เอ้า Happy Happy Birthday Happy Birthday
To you. Happy birthday, happy birthday to you.
เอาทางนี้ด้วย
Birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
อ้าว Happy Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาสวดสวด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรของน้องๆ
ขอบคุณครับ
ทุกคนและก็รวมถึงแฟนๆคลับทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับต่ายในมื้อนี้นะคะ ก็คำอวยพรทุกอย่างนะคะ ที่ทุกคนมีให้ในมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนได้รับเช่นเดียวกันเด้อขอให้เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน มีความสุขจากการฟังเพลง แต่ว่าก็ขอให้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกลับไปพร้อมกันเช่นกันเด้อค่ะ
อ่า
สาธุคร
สาธุครั
บ
Happy Birthday พี่ต่ายอ่ะ
บ
น้อง
ด้าน
Happy birthday พี่ต่ายนะครับ
ต่ายครับ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
ยังไม่หมดสิ้นแค่นี้ครับเรามีของรางวัลพิ่เศษมาให้
นี
อุ้ย
กับพี่ต่ายครับ
มีของรางวัลพิเศษด้วย
อ่า เอฟ ซี จากอเมริกา
ว้าว
อ่าขอเชิญตัวแทนนะครับอ่าโอ้วันนี้พี่ต่าย
ปาดทีโถ
แบ่ง
ปาด
ปีกนก ปีกนก
ขออนุญาตปาดเด้อพี่น้อง
อันนี้เป็นปีกเป็นปีก
ครับปีกครับเอ่ยครับปีก
เป็นนักร้องมายี่สิบกว่าปีไม่
ฟ้า
อ่า
เคยได้ขนาดนี้เลย
มื่อนี้แหละครับนางฟ้า
ปาด
นางฟ้าก็ต้องคู่กับปีกสวยๆสันตัวเพิ่น
นี่
ป
ว่า
อาร์ต
าด
อุ้ย
เอา
สวยมากนี่
ได้ยินข่าวว่าคุณแต่งเพลงให้พี่ต่ายอรทัยร้องด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยเราต้องอยู่ยังไง
คุณอุบไว้ก่อน
เอาไว้อุบไว้นี่แหละ
เราไม่กล้ากระดุกกระดิกเลย
อุบแล้ว
โอ้โห
นี่สาวดอกหญ้า
เออ ว้ายสวยมาก
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับน้องต่ายเอาช่อใหญ่ไปเล
หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ว้าว
ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เปิดยัง
ใหญ่มาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ด
โอ้โห
จากน้องเปรมนะครับแล้วก็ทีมงาน
อยู่จังไหนบ้าง
เอฟ ซี จากอเมริกานะครับมาโอ้ย
ห่วยห่วย
มันคือว่าอยากอยู่
อ่ะ
จะเล่นมุกจะเล่นมุกก็ไม่บอกกันก่อน
เดี๋ยวเพื่อน
เออ
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครหยิบ
เออ
ไม่มีใครจับพี่ต่ายเลยนะพี่หยิบดอกไม้อย่างเดียวเลยนะ
โอ้ย
หยิบหยิบได้นิดนึงเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ทุกคนทุกคนรักมากครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆนะคะนี่เธอแรกในชีวิตเลยก็กล้องไหนแน่จ้ากล้องไหนแน่
สวยมาก อืม ครับ
โอเคยืนยืนยืนตรงนี้ด้วยได้ไหมคะโอเคอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะได้ค่ะอันนี้ฝากจับในเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมีความสุขทุกท่านค่ะ
และเราจะร้องเพลงนี้
นะครับเดี๋ยวยาวเลยแล้วกันนะครับน้องต่ายครับอ่าเดี๋ยวเชิญศิลปิน่ทุกท่าน
ใช
ขอบคุณค่ะ
นะครับบทเพลงนี้นะเป็นบทเพลงที่พวกเราทุกคนนะครับจะมาร่วมร้องให้กับสาวดอกหญ้า
จ้ะ
เดี๋ยวนะพี่
นะครับในค่ำคืนนี้
ทุกคนมี
ดอกหญ้าพาแลงพาความฮักแพงมาพอพบนา ยี่สิบเจ็ดมีนาไม่มีสัญญาเรามาด้วยใจ รวมพลพักคนฮักตายอรทัย อิ่มยิ้มอิ่มใจ อิ่มในสายใยไมตรี เสียงเพลงดีๆนั้นมีค่ากว่าราคาหน้าปก หัวใจจึงพกไว้ฟังทุกครั้งทุกที เหนื่อยมาจากไหนได้ฟังเพลงตาย ก็รู้สึกดี อินกับหลายเพลง ดังตัวเองอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยฮักดอกหญ้าดอกนี้ จึงมีดอกหญ้าพาแลง
เอาพร้อมกั น
ดอกหญ้าพาแลงพาความฮักแพงบังแงงหัวใจ คนฮักต่ายอรทัย ร่วมทางไทยเข้าใจพี่มี น้องลาแม่นได้ เรียนจบไปต่อใส่ปีนี้ การเมืองวุ่นวายโรงงานน้อยใหญ่หลายบ่โอที อิ่มท้องอิ่มเอมเปรมปรีก็ขึ้นเวทีห้องเพลงที่มัก ดอกหญ้าพาแลงพาความฮักแพงมาพอคงนา เมื่อต้องจากลากับข้าวหมดพาใจไม่หมดฮัก ยังฟังเสียงตายกลบเสียงใจในยามเหนื่อยหนัก อวยพรก่อนต้องลาจากให้ไผกะฮักดอกหญ้าดอกนี้ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
อ่าเดี๋ยวเราจะวนอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากได้ไฟแฟลชจากทุกคนมากเลย ตอนนี้
ชูมาชูมาเปิดแฟลชให้หน่อยครับเปิดแฟลชให้หน่อยครับ
มามา
ด้านหลังด้วยนะครับ
รบกวนใครยังมีแบตเหลือเปิดแฟลชให้พี่ต่ายด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้สวยมากเลย
อ่ะพร้อมกัน
ดอกหญ้าพาแลงพาความฮักแพงบังแงงหัวใจ คนฮักต่ายอรทัย ร่วมทางไทยเข้าใจพี่มี น้องลาเป็นได้เรียนจบไปต่อใส่ปี โรงงานวุ่นวายโรงงานน้อยใหญ่หลายบ่โอที อิ่มเอมเปรมปรีก็ขึ้นเวทีห้องเพลง ทุกคนช่วยบอกหน่อยค่ะ ดอกหญ้าพาแลงพาความฮักแพงมาพอคงนา เมื่อต้องจากลากับข้าวหมดพาใจไม่หมดฮัก ยังฟังเสียงตายกลบเสียงใจในยามเหนื่อยหนัก อวยพรก่อนต้องลาจากให้ไผกะฮักดอกหญ้าดอกนี้ให้งานลา ให้เพลงขายดีเป็นราชินี ดอกหญ้าตลอดไป โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
อ่าอีกรอบหนึ่ง
โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ